สวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Penpitcha Channel วันนี้เราจะมาเล่นด่าน Adopt Me กันนะคะไปเล่นกันเลย
เดี๋ยวทุกคนรอแป๊บนึงนะมีนากำลังแต่งตัวเอาเอาขึ้นโลก
ก็ถามว่าพี่ชอบสีอะไร
ชอบสีอะไรเหรอคะ อืม
นี่นะทุกคน
ชมพูค่ะ พิน
มาโอเคมาแล้ว
อ๋อของมีนาชอบสีชมพูเหมือนกัน
นี่ทุกคน
มีนาได้
Girl ผู้หญิง
อ่าพี่ตอนนี้เราก็ซื้อไข่มาด้วยนะคะทุกไข่
อ๋อฮะ เฮ้ยทำไมสิ
อะไรล่ะคะพี่นิก
ทำไมตัวมันตัวโอ้โหทำไมอ้วนจังเลยอ่ะ ดูดิ
อ่า
ดูดิ
แต่งตัวเออพี่นิกแต่งตัวมาเรามาดูกันว่าสัตว์เลี้ยงเราจะเคยเป็นฟักอะไรนะคะซึ่งเราก็เคยเล่นมาก่อนหน้านี้ตั้งเยอะแยะเลยนะ
เฮ้ยพี่นิ่ม พี่นิ่ม พี่นิ่มพอดีพี่นิ่มเป็นผู้เลี้ยงใหม่ก็เลยไม่มีสัตว์เลี้ยงอะไรเลย แล้วก็ไม่มีตังค์ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนี่คือฉันอยู่ที่บ้านใครไงนี่คือบ้านคนอื่นแน่เลยอ่ะ
บ้านตัวเองพี่นิกมาอยู่กับหนูก่อนก็ได้
อันนี้บ้านตัวเองเหรอเนี่ยเออ
มาอยู่บ้านกับหนูก่อนก็ได้
นี่ ดูนะอ๋อนี่บ้านตัวเองนะสมมติบ้านตัวเองเหรออ๋อ
เออขอโทษนะคะที่ไม่ได้เห็นนะคะ ว่าตอนเราเราเริ่มเกมมันจะเป็นยังไงนะคะ แต่เราเล่นไปแล้วนะมาเรามาดูกันว่าไข่เราจะฟักเป็นอะไร เออเราต้องอ่านไปนึงนะชื่ออะไรเนี่ยวูดแลนด์เอ็กอืมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ เหมือนจะเป็นไข่แห่งไข่ไม้อะไข่ที่เขียวที่สุดในโลกค่ะ มีเห็ดเต็มตัวได้แล้วทุกคน เห็ดขึ้นมาได้ไงเนี่ย จริงๆเรานะคะก็สามารถที่จะตกแต่งนี่สัตว์เลี้ยงเราได้นะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ พี่ได้กระเป๋ายูนิคอร์นมาได้ไงเนี่ยโอ้ได้มาได้ไงทุกคน นี่ค่ะก็ได้มาเยี่ยมบ้านพี่หน่อยสิ
อืมนี่ก็คุณช่างออกนอกอย่างเงี้ยน่ะ
เนี่ยมาเยี่ยมบ้านหนูหน่อย
อยู่ไหนอ่ะ
ให้กดตรงนี้นะทุกคน
ไม่อยากกดอะไรจะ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 เดินไปหาน่ะ
วาร์ป
หืม
วาร์ปมาหาบ้านหนูนี่
ตรงไหนก็ตรงไหนจำไม่ได้ไม่มีตั้งนานละ
นั่นแหละแล้วก็กดตรง
ตรง
แล้วก็กดตัวหนู
นี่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 มันนานแล้วจัง
นี่อย่ามาหาหนู
อ่ะพี่ไปหากับพี่แกไม่ใช่หรอนี่ไงบ้านพี่แกเธอนี่ก็เออมาให้พี่นี่ออกข้างนอกอยู่ได้เห็นไหม
อย่าไปสนใจค่ะ
ก็พี่นี่เป็นผู้เลี้ยงใหม่ไง
คุณต้องการอะไรไหมคะ
เออ เพราะบ้านเธอนี่กว้างแต่ไม่มีอะไรเลยไม่มีของข้างในเลย
คุณหนูจะเก็บตังค์แต่ซื้อขายค่ะ แต่ตอนนี้จะไม่ใช่แล้วหนูจะเก็บตังค์ซื้อปลาสวยๆอ่ะ นี่พี่นี่อยากได้อะไรไหมคะแล้วให้สัตว์เลี้ยงฟรี
เอาหมดแหละ
เอาหมดไปได้แล้วค่ะ
อืม
อยากได้ตัวอะไรคะ
ไหนเอาให้ดูหน่อยให้เลือกให้จะเลือกเอง เอออันนี้ดูอะไรเนี่ยนะก็น่ารักนะเนี่ย อันนี้เอามังกรพี่นี่จะเอามังกรตัวหนึ่งแล้วก็ เอาอันนี้ด้วย อันนี้ด้วย
อืมตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ
<laughs> ไอ้เอามังกรก็ได้มังกรมีสองตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะเอามานี่นะคะพี่นิด
พี่แม่
แล้วหนูก็เก็บ
หนูหนูกดอันนี้ไม่ใช่กดนี้นั่นไปได้ได้ไง
อืม
ขอให้ได้
ให้หนูส่งไปให้ อ่าหนูส่งไปให้แล้วค่ะไฮด้านายอยากได้อะไร
มีนาอยากได้มินิคอน
ไม่มี
มีอะไรมั่งอ่ะ
อ่ะอยากได้อะไรอ่ะ
ไปที่กระเป๋า ไหนยังมีข้าวเลยอ่ะ
อยาก อยากได้ตัวหนึ่งที่พี่กัดมีอ่ะ
คือ
พี่กัดก็ให้ดูสิบนาทีเรื่องอื่น
นี่มันไม่ฟังฉันเลย
ข้างล่างข้างล่างได้อ่ะ
เพื่อนนี่ไงเพื่อนหนักจังเลยในรุ่นฉัน ฉันอยู่นี่
อยากได้ตัวเนี้ย
อ๋ออยากได้ผีเสื้อแต่พี่ไม่แค่ตัวเดียวอ่ะ
น่ะน่ะน่ะเอาไปเชื่อตัวเดียว
อ้าวมันอัพใหม่ไม่ได้แล้วนะเขาบอก
ไม่ชวนอะไรที่เอาได้
ก็ต้องเป็นตัวที่นายเห็นแล้วมันมีเยอะที่อ่ะ
นี่ตัวนี้น่ารักของใครเนี่ยตัวนี้น่ารัก
อะไรเหรอ
นี่ไงนี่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 
เนี่ยมีแค่อันเดียว
เนี่ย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 ตัวเนี้ยนี่
อ๋อของหนูเองอยากได้ไหมหนูมีนะ
มีตัว
มีประมาณนะก่อนนะสามตัว
อ่า
โอเคแป๊บนึงนะหนูเผลอไปกดสัตว์เลี้ยงอ่ะแล้วหนูเอาให้
เดี๋ยว เดี๋ยว มังกรต้องยกลง ยกลงนะ
เน็ตนี่ เน็ตนี่หนูโชว์กันให้ดูหนูรวย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่นี่จะให้มาอุ้มลงข้างล่างนะมันกดตรงไหนเอาได้ละ เอาหายไปไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงให้ตัวนั้นให้พี่นิดไง
นี่ตัวนี้เหรอ
อ่า ยายอยากได้อะไรที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวเองนะคะ นะมาดูกับตังที่เสียไปคือหลังจากที่ซื้อไข่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทตังเหลือหนึ่งร้อยแปด
อืม
ไม่เป็นไร
เอ้ยมันช่วงนี้ไม่ได้ไปข้างนอกอย่างเดียวไม่ได้ไปไกล
อืมพี่ควรจะตกแต่งข้างบนนะ
ไม่ให้ไปข้างนอกเลยได้
อืมทุกคนมาดูแล้วเราจะ
มืดแล้ว
อืม สัตว์เลี้ยงพี่นี่ยังไม่ต้องการอะไร มันต้องการให้พี่นี่ไปอ่ะ เนี่ยพี่ต้องการลูกสองอ่ะมันเกะกะ มันลูกสองแล้วมันเกะกะเนี่ย เริ่มต่าง
เอิมแบบนี้สวยไหมอ่ะ
สวยอืมสวยเหมือนอยู่ที่ดาวอังคารเลย
โอเคครับ
อือหือนะป้
ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวพาไปนอนกันนะรู้สึกว่าเขาต้องการไปที่แคมป์นะคุณ ก็คือทุกคนสามารถดูจากตรงนี้ได้นะคะ
แล้วทีนี้จะ
อยากได้แล้วก็เอาไปเลย
จะกดวางต้องกดตัวไหนเนี่ย
อ๋อกดวางกดตรงนี้
ไม่มีตั้งนานแล้วตอนนี้
เดี๋ยวพี่จะออกไปข้างนอกนะคะทุกคนเพื่อที่จะพาสัตว์เลี้ยงของเราไปที่แคมปิ้งนะ
นี่เธอจะมาทำอะไรในสัตว์เลี้ยงเธอที่ฉันมาทำอะไร
เนี่ยทุกคนของเพียบ เลย ไปโอ้นี่มีของอะไรเนี่ยแต่ไม่ต้องหรอกอะไม่อยากสนใจนะ
เอ๊ะเอาสัตว์เลี้ยงไม่ตามมาเฉยสัตว์เลี้ยงหาย แล้วสัตว์เลี้ยงหาย
บางครั้งมันก็หายนะคะพี่นี้ พี่ต้องกดที่กระเป๋าแล้วกดตัวมันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือกดลบแล้วก็เปิด
โอ้นี่เดินมาชงคุยเวทฮัลโหล ยูกูสเลิศ เธอชอบสัตว์อะไรเหรอ ฉันชอบสัตว์อะไรก็ไม่รู้ แล้วมันก็ให้ไข่มาจากจากที่ไหน
พี่แม่คะหนูขอไปดูตัวพี่หน่อย
ไข่ฟรีค่ะพี่นี้ เวลาเราเริ่มต้นนะคะเขาจะให้ไข่มาทุกคน ซึ่งไข่เนี่ย
เอ่อ
มันจะไม่มันจะมีโอกาสได้แค่สองเอออย่างน้อยก็จะเป็น พวกหมาหรือว่าก็แมวค่ะถ้าเป็นยูนิคอร์นมังกรนี่โอกาสน้อยมากเลยค่ะในการได้นะคะ
เอาพี่แม่
ไม่เห็นพวกเรา
ทำอะไรเนี่ย
อ้าวใครตามมาอ้าว ใครไม่ตามมา
พี่คะพี่แม่พวกเราขายเหมือนกันเลยนะคะ
ไม่ใช่ไข่
แต่โอกาสได้ Legendary ยากนะคะ Legendary ก็คือสัตว์หายากนั่นเองในภาษาอังกฤษนะ
นะ
โอเคสัตว์เลี้ยงเราเสร็จแล้วนะเติมเกมพี่สามารถเติมได้ ถ้าพี่มีตังค์เราบอกไง
ใช่ เราพูดกับชีไม่ได้พูดกับคำ
พี่ต้องการอะไรไหมคะ
กินข้าวจะไปที่โรงเรียนไปกินข้าวอาหารฟรีที่โรงเรียน
โอ้เอาป้าหนูก็ได้นะป้าหนูให้ฟรี
พอดีโรงเรียนมาใกล้กว่านะไม่ต้องไปใกล้กว่า
อ่าทุกคนพี่อยากจะพูดภาษาญี่ปุ่นให้ทุกคนฟัง เฮ้ยพี่นี่ดูภาษาอะไรเนี่ยทุกคนดู นี่นี่ดูนี่ภาษาอะไรเนี่ยคนผู้หญิงคนเพียบเลยทุกคน
ไหน
เออภาษาอะไรอ่ะบีฟอ
เกาหลี
บีเด็ก
โอ้โหมีแต่คนพูดเกาหลีค่ะทุกคน
ไม่มีแต่คนพูดเกาหลี
พูดเกาหลีไม่พอ มาเดี๋ยวพี่อาจจะพูดภาษาญี่ปุ่น
อาบน้ำเหรอนี่ไปอาบน้ำ
เออต้องทำเป็นน้ำใช่ไหมได้
แน่
น้ำน้ำ
แล้วถ้าเราจะกลับบ้านตัวเองต้องกดไหนเนี่ยถ้ากลับบ้านตัวเอง
ไม่มีค่ะ ไปป้านหนูก็ได้นะหนูฆ่าตัวตายก่อน
ตัวตายทำไม
แล้วกดที่ตัวหนูก็ได้นะคะ
กดไปแล้วเนี่ยเนี่ย
นี่ค่ะเราอยู่ที่บ้านตัวเองอะ
อือฮึค่ะ
ชื่อเซอร์
อ้าว อ้าวทำไมทำไมเป็นอย่างเงี้ย
กดใหม่กดตัวหนูใหม่
ยาสัตว์เลี้ยงหาย
อืม
ยาสัตว์เลี้ยง
อ้าว อ้าวสัตว์นี้หาย
กดที่สัตว์เลี้ยงใหม่ค่ะ
เลี้ยงมา ฉันอุ้มฉันกันต้องหาย
รู้สึกว่าไข่ตอนนี้ไข่ของหนูก็น่าจะใกล้
ต้องการแบบน้ำต้องการน้ำ
ไม่น่าไข่ของพี่จะใกล้ฟักแล้ว
ของของนายยังไม่ได้ฟักเลย
อ้าว อ๋อทำไมนี่จะหาห้องน้ำเปิดประตูแล้วมีทางออกเฉย
เข้าใหม่เข้าเข้าใหม่ค่ะหน้าบ้านหนูเอง
ทำไมต้องการอะไรคุณเธอ
อ้าวต้องการอ่าน เหมือนกันเลยทำไงไหนเขาอ่านได้ไหน
อ๋อ นี่ค่ะเข้ามาข้างในนะคะ นี่คือหนูจะบอกให้ห้องนี้คือห้องอาบน้ำส่วนอันนี้คือห้องกินข้าว
โอ้ทุกคน นี่ไม่น่าเอาโดนัทขนม
เอ้ย ห้องนอนนะคะ ส่วนอีกห้องหนึ่งข้างล่างสุดก็จะเป็นห้องกินข้าวนะคะ แต่สัตว์เนี้ยกินไม่เป็น
อ้าวสัตว์เลี้ยงอยู่ไหนเนี่ย
งาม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 
อ้าวสัตว์เลี้ยงหายอีกอืมสัตว์เลี้ยง
อันนั้นห้องน้ำนะคะ
อืมไม่ใช่ยุงตัวไม่ใช่ตัวเองยุงอะลุกขึ้นไปยุงอะลุก
เออต้องการนอนใช่ไหม
พาไปนอนตามสบายได้เลยนะคะ
นอนไป ไป
เอ้าออกทำไมเนี่ยโอ้ย
บาย
อะไรเหรอคะ
ประตูกัน
อ๋อ พี่นี่อย่าไปกดตรงนี้นะคะ นี่ดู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 ทุกคนนี้
นอนดีกว่า
อืม
enter home อะ
อาสัตว์เลี้ยงอยู่ไหน
เฮ้ยทุกคนมาดูสัตว์เลี้ยงไหมนะ มาตรงนี้
ไหน
นี่สัตว์เลี้ยงมันเป็นหมา เนี่ยมาดูเร็วหมา
อืม
นี่น่ารัก
อันแรกเขาเขาเขาให้แต่หมานะสัตว์เลี้ยงแรก
หมาหรือแมวค่ะ มันจะให้แต่ตัวกากๆนะคะ
ใช่แรกๆเขาให้แต่
น่ารักอ่ะ
อาบน้ำเสร็จยังคะ
อ้าวแมวเผือออก
เคยออก
เผือออกจากบ้าน
อืมเคยออก
ให้ต้องการอะไรอีกไหม ใช้บ้านหนูได้ตามสบายเลยนะคะ
อืมหนังสือ ต้องการอ่านหนังสือ
อ้าวทุกค
ก็น่าจะตั้ง
น ทุกคนนะขึ้น
เท่าหนังสือเนี่ย
ทุกคนนะขึ้นสวรรค์
อ๋อ teleport มาหาหนูได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้หนูอยู่ที่หนังสือ แต่หนูเจอคนเกาหลีเพียบเลยค่ะทุกคน
เอออยู่อยู่ ที่ไหนนะ
ห้องหนังสือ
พี่นี่กดตัวหนูเลยค่ะ
กดไปแล้ว
นี่พี่เนยดูที่เราเจอแต่คนเกาหลีทุกคน
อืมอืม
ดูเกาหลีเพียบเลย
เดี๋ยวไปอ่านหนังสือกัน
ในเมื่อเจอคนเกาหลีต้องเจอกับภาษาญี่ปุ่น
อ๋อนี่คนเยอะเกินเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขียนให้
นี่ญี่ปุ่น เฮ้ย อะไรเนี่ยเกาหลี เกาหลีเพียบเลยทุกคน
เอออังกฤษเทียบ เออสาม บวกบวกอยู่ไหนบวก บวก
แล้วหนูตื่นเต้นนะไข่หนูจะฟักแล้ว
บวกอยู่ ทุกคนบวกอยู่ไหนอ่ะ
มีความสุขจังอุตส่าห์เลี้ยงมาตั้งนานไข่ได้ฟักแล้ว
บวก บวกอยู่ไหนอะบวกอ่ะ
ไม่รู้ ที่รู้คือพี่ได้สัตว์เลี้ยง รู้สึกว่าเราจะได้ตัวอะไรคะเนี่ย โอ้ ทุกคนคะตอนนี้เราได้ woodpecker ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าจะเป็นนกที่ชอบแทะไม้นะคะพี่นี้ได้อะไร
เฮ้ยได้อะไรเนี่ย
ดูหน่อยอ๋อได้แมวค่ะหนูได้นกแทะไม้ค่ะนกแทะไม้
แม่ขอดูหน่อย
มีได้แมวมีได้หมา
น่ารัก
หนูได้หนูแทะนี่ค่ะเป็นนกแทะไม้นะคะเป็น นกพันธุ์หนึ่งที่ชอบทำรังกับไม้นะทุกคนนี่
พี่คะ เป็นคุณครูได้ไหมคุณลาไปเรียน พี่มาเรียนเร็ว
อ้าวแมวไม่ตามมาทำไม
พี่มาเรียนเร็วคุณครูมาแล้ว พี่มาเรียนเร็วคุณครูมาแล้ว
ไม่เรียนค่ะเรียนนี้ไม่ต้องการให้เรียน
แม่ขอเรียนหนูต้องการเรียน
ก็ดี
ครูขา
คารินต้องการอะไรเนี่ยโอ้คารินไม่ต้องการอะไรเลย
คุณครูขา
หนูก็ไม่ต้องการอะไรเหมือนกันค่ะทุกคน
ไปเดินเล่นดีกว่า
ครูขา
ที่โรงเรียนน่ะคนมันเยอะ
นี่สามารถแต่งตัวได้นะคะ พี่นินารู้ไหมตัวตัว
ทำไมพี่นี่อ้วนจังเลยไม่น่าอ้วนไหมดูสิ
ถูกภาษาญี่ปุ่นต่อไปแล้วกัน
ไม่นานไม่อ้วนแล้วทำไมตัวพี่อ้วนจังเลย
พี่ขอทำให้เอามา เอามาทำได้
ทำทำไม ทำทำไมอ่ะ
ทำได้
ทำทำไมอ่ะ
ก็ทำให้พี่หายอ้วนไงคะ
อืม
เออตกที่ตัว
ทุกคน
ไม่เสีย
ก็จะทำอะไรต่อไปดีเดินเอ้ย
แต่งตัว ออกไป ไม่อยากให้ดู ตัวนิดเดียว
สัตว์เลี้ยงฉันหาย สัตว์เลี้ยง
พี่การลงไป
พี่หาสัตว์เลี้ยงตัวเองอยู่
มีนานั่นมันท่าเต้ละมีนานั่นมันท่าเต้ละ
ใช่ ไม่ใช่ท่าเต้น
สัตว์เลี้ยงพี่อยู่ไหน
เอามาพี่ทำเอง
หืม อ๋อมีนาเผลอไปกดตรงที่เดิมนะคะลาลาเดินอ่ะ โอ้ยน่าจะแต่งแบบแนวเขานะคะ ให้พี่เนกดไปตรงนี้นะคะถ้าเกิดพี่เนไม่อยากอ้วน มีนากดผิดแล้วต้องกดตรงนี้
พอดีเราไม่เคยเล่นมานานแล้วอ่ะนับก็เลยจำไม่ได้เลย
กดกระปะ โอเคพอใจยังคุณ มันจะไปไหนดีอ่ะอยากไปไหนบอกได้เลย
น้ำนะต้องใช้กินน้ำ น้ำนี้อ่ะเห็นไหม
กิน ตามมา ว่าแต่ว่าเมื่อไหร่สัตว์เลี้ยงเราจะต้องการอะไรสักทีอะทุกคน โอเค
ทุกคนดูสิ
เดี๋ยวเราเลี้ยงอะไรต่อดีทุกคน
ไม่ตามเลยคุณครูอ่ะ หาคุณครูเนี่ย
น้ำพี่แก๊สเนี่ยพี่แก๊สจะชาเนี่ย
เลี้ยงมึง ไม่เลือกอยู่ว่าจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวไหนดีไข่ฟักแล้ว นี่เราทุกคนก็จะเป็นโซนอาหารนะคะ
ไปกินน้ำที่โรงเรียนก็ได้ชาพี่แก๊สแล้วพี่แก๊สหาย
เฮ้ย อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างหลังอะพี่เนี่ยไม่ยอมมองอะ สงสัยหนูตัววิบวับเกินไปจนไม่มีใครมองเห็น เชื่อไม่ได้อะคนมันผมขาวอะทุกคน
อ่านข่าวด้วย
แม่เข้าไปนี้ แม่
มันไม่มีน้ำพี่มีแต่กาแฟ
แต่ต้องการกินน้
ไม่กินกาแฟได้ น้ำก็คือเอ้ากาแฟก็คือน้ำไงทุกคนกินได้ โอ้ใครเนี่ยเกาหลีอีกแล้วไปกินไป
ขอซื้อนะคะนี่ค่ะเงิน ขอบคุณครับ
ำอืม
ค่ะ
อ้าวสัตว์เลี้ยงง่วงนอนแล้ว
สัตว์เลี้ยงมันเหี่ยวพี่นิก
นี่อะไรจะตรงตรงนี้อ่ะ อ้าวแล้วให้กินยังไงเนี่ย
กดไปที่ตัวสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วกดตัว F นะทุกคน อ่ะสัตว์เลี้ยงหาย
นี่ไม่หาย
สัตว์โอ้โหหมาไม่เอาแล้วไม่กินกาแฟแล้ว
<laughs> ความรู้ใหม่ทุกคน แมวกินกาแฟได้
อ้าวมันง่วงนอนละ
ง่วงนอน เออแป๊บนึงนะเมื่อกี้เราเห็นมาบอกหิวอ่ะ เดี๋ยวให้ขนม
อะไรขึ้นค่ะอะไรขึ้นได้เรียนเรียนเรียน
แซนด์วิช เอาแซนด์วิชให้มันกินไป ให้แซนด์วิชมันกิน โอ้สัตว์เลี้ยงหนูก็ว่างนอนเหมือนกัน
ไปแล้วค่ะไม่อยู่ด้วยแล้ว
ไม่
โอ้โห
ไม่กินเลยปลาทิ้งเลย
หนู พี่เนทหนู หนูป้อนมันแล้วมันเกาะหน้าหนูมันมองไม่เห็นทางแล้วเหรอ เอาเดินยังไง อาจารย์มาทุกคนเลยพี่จะพาทุกคนไปที่สถานที่เลี้ยงเด็กนะคะ จะมีห้องนอนอยู่
โอ้ยมีน้ำไม่ใช่เด็กนะไม่เป็นไรค่ะนาเป็นเด็ก สามารถกลายเป็นเด็กได้
ไปกันทุกคน
อยากกลายเป็นเด็ก
แบบนี้เราสามารถกลายเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กก็ได้นะ เราจะเลี้ยงเด็กก็ได้ พี่เห็นป้ายที่มีเอ่อสีแดงกับสีฟ้าไหมคะ ให้ตรงไปตรงไปตรงไปเรื่อยๆนะคะ
สีเด็ก
แล้วก็เข้าไปข้างใน
เกิดใหม่กัน เฮ้ย
นี่อะไรเนี่ย
นี่ดู เดินเข้าเดินเข้าบ้านแล้วก็เดิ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 น
ไหนที่นอนกัน
ตามมานี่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 มองหนูอยู่หรือเปล่า
พี่กัดพี่กัดไปวางหาพี่กัด
โอ เค
แม่จ๋าแม่
แล้วก็จะบอกด้วยนะคะว่า
แม่จ๋า
เอ๊ะ ทำไมสัตว์เลี้ยงเราถึงมีชื่อแปลกๆ
เพราะมันนาตัวเล็กกระจี๊ดเดียวเลย
แม่จ๋า
ฉันไม่มีลูกฉันมีแม่ไม้ อืม
อันนี้ก็คือแม่อันนี้ก็คือแม่เอ้าไม่ใช่นี่คือพ่อนี่คือแม่
อ่า
จ๋า แม่
สัตว์เลี้ยงยังง่วงนอน
แม่จ๋า
แล้วจะบอกด้วยนะคะว่าทุกคนตอนเนี้ยมันจะมีภารกิจให้เราด้วยนะคะ
หิว
สามารถดูตัวภารกิจได้นะคะ
แม่จ๋า
อ่ะพี่นิด
ไปกันไหมภารกิจ
ได้ค่ะพี่นิดกดภารกิจให้มันมีติ๊กถูกนะคะ เรากด ตรงที่มันเป็นสีเขียว
อุ้ย กูอะไรเข้าไปไม่รู้
ถูก พี่นัทกดติ๊กถูกแล้วอะไรต่อ
เอ้ย
แล้วก็หาตรงเขียวๆอ่ะที่ไม่ใช่คำตัวทีอ่ะเป็นตัวเลขอ่ะทุกคนเข้าใจกันไหม
เออนี่ใช่ไหม
ที่มันเป็นไม่ใช่พี่บอกว่าตัวเลข
ตัวเลขหนึ่ง
ตัวเลขก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตัวผู้หญิงนี้
เฮ้ยเราเจอหนึ่งกับห้า
กดเลย
กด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 อยู่
โอ้ยสัตว์เล่นก็ต้องการกินน้ำ
กดแล้วอะไรต่อ
โอ้โหทุกคนรู้สึกว่าหลังจากที่เราป่วนไปว่าโอ้มันแต่ว่ามันเราจะมันไม่
ก็อ่ะ
แต่เรากดแล้วมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
รู้สึกอะไรเลยมันก็นั่น โอ้ พี่อธิบายพี่นาไปได้แล้ว
เอาพี่ทัก มันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว อืม
อืมมันไม่เข้าใจมีนักไม่เข้าใจ
แยก เฮ้ยเจอเลขสามกดเลย
ไม่เป็นไรทุกคนเราไม่ต้องแคร์เรื่องนั้น อ่ามีใครอยากอาบน้ำไหมคะ
ปีนาอยากอาบน้ำ
มาที่บ้านพี่พี่จะพาไปอาบน้ำ นี่อยากอาบน้ำไหมจะได้ให้
แม่จ๋าหนูอยาก
อยาก
สัตว์เลี้ยง
อาบน้ำจ้าแม่จ๋าหนูอยากอาบน้ำจ้า
ค่ะ
แม่จ๋าตรงที่อาบน้ำอยู่ไหนอ่ะ แม่จ๋าถ้าอาบน้ำตรงไหน ตรงเนี้ยเปล่า อาบน้ำที่
เบียร์เบียร์ต้องออกมาก่อน
น้ำชื่ออะไร
เพราะมีคนมีจีนด้วยนะเนี่ย
แม่จ๋าแม่
เบียร์ต้องออกมาก่อนเห็นไหมมันบี
จีนอะไรเหรอคะ
แม่จ๋าหนูอยากไปเล่นชิงช้าข้างนอก
ไม่นี่ภาษาญี่ปุ่น
เมื่อกี้อะ
แม่จ๋าหนูอยากออกไปเล่นชิงช้าข้างนอก
อ่ะ เงียบเงียบเงียบ โอเค เราจะไป อันนี้สำหรับถิงชาติ
เอาออกมาเร็ว
โอเค ต่อไปแล้วกัน นี่อะไรคิดบอกว่าชูชูนี่ก็คืออันนี้น้องกำลังหลับอยู่นะคะแล้วนี่กี้เผลอตื่นมาแล้วกัน โอเคไปไปที่นี่กันเลยเดี๋ยวคอยดูสัตว์เลี้ยงมันจะทิ้งเราเลยนั่นเลย นี่เราสามารถให้สัตว์เลี้ยงได้ตรงนี้ได้นะเพื่อน อ่าต่อไปก็เข้าไปนี้ ไปดิ
ใส่แมสเลย ใส่แมสเลย
โอ้
น้องของใกล้ตรงนู้นคนนี้ตรงนู้น
เออ ไปแม่ รายงานพี่
มันง่ายจะตายเนี่ยมันได้ อ๋อเขาไม่พูดเหรอ
มาทุกคน ตอนนี้เรากำลังฝึกน้องหนูนะคะก็ให้ใส่แมสนะคะเมื่อกี้ไปหยิบแมสมา อ้าว หายไปแป๊บเดียว ทุกคนหายหมดเลยอ่ะเพื่อน นายา วางวางวีนาอย่าเล่น เลยกล้านั่นเลย โอเค ไปก่อน คนนี้ก็นะเขาจะพูดอะไรเนี่ยโอเคเอาเป็นว่า เทปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะไม่มีอะไรทำแล้วทุกคน อ่า อ้าวปิด